สวัสดีครับ มาทำอะไร
เขาบอกให้ผมมา
เอาเหรอ พอดีว่าผมมาเล่นดนตรีนี่พอดี
วันนี้คอนเสิร์ต One Way Ticket ใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ครับป้ายป้ายวันเววันเวเต็มเลยนะครับวันเวเขียวๆเนี่ย
งั้นผมกลับแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แหม เงียบเลย ไม่มีใครบอกเลยว่า One Way Ticket จะมา
ไม่พอดีว่าผมมาเล่นดนตรีจริงๆ
เอามาเล่นดนตรีจริงๆใช่ไหม
แล้วผมเออจริงๆอ่ะผมพูดจริงๆก็คือ
อ่าอ่าครับครับ
ก็คือผมเดินมาเล่นผมเล่นดนตรีอยู่แล้วแล้วเห็นป้ายพี่คชาผมเลยอ๋อเหรอพี่ชามาเหรอ
อ๋อ เลย
แต่ว่าผมก็เอ้ยไม่บอกดีกว่าเราเจอกันดีกว่า
อ๋อ
ไม่ใช่เลย
ไม่รู้เลยนะฮะก็ ก็ข้อมูลที่ผมได้รับมาคือวันนี้ผมจะมาเล่นดนตรีนะครับเพื่อนำเงินไปบริจาคนะฮะให้กับ กับ กับ
ให้ผมอ่านให้ไหม
ศูนย์พัฒนาการเรียนรู้เด็กพิเศษที่เกาะสมุยนะครับผมก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้มาทำบุญด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่ง หลายๆคนคงอยากจะฟังเพลงใหม่ของผมแล้วด้วย ยังไม่ร้อง ฮะ
ทำไมไม่ร้องอ่ะ
ก็ยังสิร้องเพลงอื่นก่อน
ทำไมอ่ะอ๋อจะจะร้องอยู่ใช่ไหม
ใช่จะร้องอยู่
อ๋อ แล้วที่ส่งให้พวกผมฟังนี่คืออะไร
อันไหน
ไอ้ที่ที่เพลงที่ส่งมาเออใช่อะไร
นะฮะก็ พี่ๆทีมงานเล่นผมแล้ว ครับผมเอายังไงดีเริ่มกันเลยไหม เพลงอะไรดีอ่ะ ใจเย็นสิ อ่าได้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 ฮะ ก็ ตื่นเต้น พบเพื่อนมาตื่นเต้นเลย ไม่ได้เดี๋ยวผมบังเพื่อนผมต้องอยากให้เพื่อนผม ลงไม่ได้
เราไปร้องข้างล่างเลยฮะเป็นร้องตรงกลางนะฮะ อ้าวเอาจริงด้วยเว้ย
มามามาร้องเลยดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวนะผมถามก่อน
ครับผม
เมื่อกี้เดินมาแล้วเป็นไง
ก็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 ยังเป็น kacha อยู่
ไม่ใช่ผมถามว่ารู้สึกยังไง
ก็ ก็ตกใจ
จริงเหรอนั่นตกใจแล้วเหรอ ผมนึกว่าปกติ
ไม่สิตกใจจริงๆ
โอเค
โอเคเอาเลยไหม
แล้วเธอจะมองเห็น กันบ้างไหม รู้สึกไหม ว่าฉัน รักเธอหมดใจ
ลองฟังดูนะฮะ
ก็เธอเป็นเรื่องเดียวที่ทำให้ทุกวัน ของฉันมีรอยยิ้มได้ ความสุขของฉันง่ายได้ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของเธอ อาจดูเหมือนมันไม่มากมาย แต่ฉันตั้งใจทำสิ่งที่เฝ้ารอมีความหมาย คิดถึงเธอในตอนเช้า คิดถึงเธอในตอนสาย คิดถึงเธออีกทีสักบ่ายสองได้แอบมองถึงตอนเย็นค่ำลงเอาอีกแล้ว เที่ยงคืนยิ่งหวั่นไหว แค่เธอคนเดียว ยิ่งใหญ่เธอรู้สึกไหม ว่าฉันรักเธอหมดใจ หากวันนี้เธอยังไม่สนใจ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มใหม่ หยอดแบงค์ลงไป ต้องการแค่เธอผู้เดียวอาจดูเหมือนมันไม่มากมาย แต่ฉันตั้งใจทำสิ่งที่เฝ้ารอมีความหมาย คิดถึงเธอในตอนเช้ คิดถึงเธอในตอนสาย คิดถึงเธออีกทีสักช่วงบ่ายสองได้ไหม มองถึงตอนเย็นค่ำลงเอาอีกแล้ว เที่ยงคืนยิ่งหวั่นไหว ก็แค่เธอคนเดียว ผู้ยิ่งใหญ่เธอรู้สึกไหม ว่าฉันรักเธอหมดใจ นะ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  แล้วเธอจะมองเห็นกันบ้างไหม รู้สึกไหม ว่าฉันรักเธอหมดใจ นะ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  แล้วเธอจะมองเห็น บ้างไหม รู้สึกไหม ว่าฉันรักเธอ หมดใจ
ขอบขอบคุณฮะ ก็ อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เรามาทำบุญหาเงินบริจาค ถ้าเห็นเด็กตัวอ้วนๆถือกล่องเดินไปเดินมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
หยอดบริจาคได้นะครับ
ผมผมยังไม่เห็นเด็กอ้วนๆเลย อยู่ไหนนะฮะ
เด็กอ้วนๆอยู่นู่นแล้วฮะ
เหรอฮะแล้วข้างหน้าล่ะฮะ โอ้ย
เฮ้ย ไม่ได้พูด
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นนะ
เอาจริงๆนะ
อ่ะ
ไม่รู้ว่า One Way Ticket จะมา ผมก็ นั่งคิดใหญ่ ไม่มีใครรู้เลยใช่ไหม มิน่าล่ะไทม์ไลน์เงียบเลย ผมก็นั่งส่องอยู่
อย่าว่าแต่พี่เลยพวกผมก็ไม่รู้
เอาเหรอ
<laughs> พูดเล่น
ไม่รู้จริงๆ
ไม่จริงๆนะฮะวันนี้นะครับวันนี้จริงๆผมมีสอบนะตอนประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสี่
แล้วเป็นไงฮะ
แล้วแล้วพี่เขาบอกว่าเฮ้ยวันนี้พี่คชา มีงานอะไรเงี้ยแบบ
เฟรม
ก็เลยแบบก็เลยว่าเฮ้ยไปหัวหินเหรอผมว่าเอ้ยตื่นเต้นว่ะอยากไป
โดด โดดสอบเลยใช่ไหม
ผมก็เลยขอมาเลยสอบเสร็จผมรีบมาเลย
อ๋อ
มาถึงก็แบบมาร้องมามาเซอร์ไพรส์พี่เลยแต่ยังไม่ได้ร้องเพลงเลย
ยังไม่ได้ร้องใช่ไหม
ฝากฝากไปไว
คือ
อ่ะ
ยังไงต่อล่ะ One Way Ticket มาเพลงที่ผมเตรียมไว้ในหัวนี่หายเกลี้ยง หายหมดเลย
พี่เตรียมเพลงอะไรมาบ้างอ่ะ
โอ้ยเพลงนี้เพราะมากเลยแค่ของเลียนแบบ
เอาเตรียมมาด้วยใช่ไหม
มีมีเพลงนี้มัน
อ๋อ
ดังดังเหมือนกันดังเหมือนกันดังดัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ลองฟังดูนะฮะ
เฮ้ยเพลงอะไร
ก็ แค่ของเลียนแบบไง
อ้าวเหรอ
ทำไมอ่ะ
<laughs> โอเค
เอ้ยทำไม
ไม่มีอะไร เล่นด้วยไหมพี่เล่นด้วยไหม
ไม่เล่น ก็ตอนแรกว่าจะเล่นไง
เอาไม่เล่นเหรอ
พอ One Way Ticket มา โอ้ยผมอุ่นใจเลย ผมอยากเล่นดนตรีมากเลย
แล้วก็ไม่บอกเราว่าจะเล่นเพลงนี้
เอาทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไร
นะฮะ
อ่ะ
แฟนๆที่อยู่ข้างๆชาวต่างชาติก็ช่วย translate ให้เขาด้วยนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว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 ให้ให้ผมพูดเองเดี๋ยวมันก็จะเป็นเหมือนใน Instagram อ่ะ สโตมัสฟิลอย่างเงี้ย เข้าเพลงเลยดีกว่า
อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไปอาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จากแค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตา ต้องการเมื่อไร จะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอระบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะเขาปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันไหนที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง แค่เพื่อนเท่านั้น ไว้ในใจอยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไป ขอบคุณครับ เธอรำคาญ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำเธอยังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉัน แววตาของเธอบอกฉันว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง โอ้ เพราะของปลอมๆอย่างฉัน แววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญ ที่สุดใครๆต่อให้ยังไงก็ต้องแพ้คนอย่างเขา วันไหนที่เธอไม่เหงา แม้ฉันรักเธอสักเท่าไร ฉันเป็นได้เพียงแค่เงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ ของที่ทำเลียนแบบ เป็นได้แค่ของที่ทำเลียนแบบ เลียนแบบ ของจริง ขอบคุณครับ